สวัสดีค่ะทุกคน แป๊บนึง เราอยู่บ้านเราแล้วนะ เรา มานอนบ้านเรา ทุกคนเห็นไหมเท้าตรงนั้นไหม ไม่ใช่ของเรานะ ทุกคนดูขาเรายังบริบูรณ์อยู่นะไอ้ครบอยู่ไม่ได้ปวดนะคะ เป็นของยายเรานะ เราอยู่บ้านยาย เนี่ย เนี่ยรูปยายเรา ตอนเป็นวัยรุ่นเห็นไหม มันจะลางๆ เดี๋ยวเอาให้เข้าไปดูใกล้ๆ โอเค รถสูงเรียบร้อย อุ้ย นี่อันนี้รูปยายเรา ยายเรา ตอนเป็นวัยรุ่นนะคะ นี่ก็ถัดมาเป็นคนเก๋ในทุกเนี่ยคนนี้นะทุกคนไม่ใช่สองคนนี้นะ นี่ตอนแก่บริบูรณ์ <laughs> ตอนรับรางวัลกับฟ้าหญิงนะคะ โอ้ย ถอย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 นี่ตอนรับรางวัลกับฟ้าหญิง เอิมอันนี้ไม่รู้นะ สมเด็จพระเจ้าตากสิน มาแล้วร้องเพลงให้ฟัง จะได้ไหมวะ ไม่มันอันนั้น เดี๋ยว มันแกว่ง
The Bluetooth device is ready to pair.
แผ่ว โอเค ไม่ร้องดีกว่า วันนี้เราจะเปิดไมค์คุยกันนะ ทุกคนอยากให้เราสอนตัดคลิปไหม คลิปนะคะตัดแค่สองวินะคะในแอป เดี๋ยวเราเขียนชื่อแอปให้นะ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม ในนี้นะคะคือของในเกม Toca Life World นะ แล้วเราเขียนชื่อแอปให้นะ เอ้ย เบสิกมาก B L A Z E เห็นชื่อแอปไหม เดี๋ยว ตัดสองวิได้เลยนะทุกคน อ่ะ ให้ดู อึ๊บ แอปนี้นะคะ วันนี้วันเกิดเราก็เลยมาถ่ายคลิปเยอะ นะ เว้ย เสียงก็ตกใจอยู่เรื่อยเลย อืม เรามันนิ่ง มองไปตรงไหนก็เจอแต่ความรัก ก็เลยทำคลิประบาย ไปดูกันได้นะ ก็โถเก่ามากเก่าคุกที่บ้านเรา แค่นี้ก็แล้วกัน อย่าลืมนะ อีกสามคนทำ คิว แอนด์ เอ แล้วนะ เพื่อนเราไปถึงสามคนแล้ว ได้ทำ คิว แอนด์ เอ แล้ว ช่องเอาอีกนะคะ ไว้จะโปรโมทช่องนี้นะคะคุณเพื่อน